ขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำสาธุ น้ำตาจะไหล สวัสดีทุกคน มาสัปดาห์นี้เรามีด้วยกัน 2 5 พัสดุนะทุกคน มาเรามาแกะกันเลย อันนี้เป็นพัสดุที่ อาทิตย์ที่แล้วที่แกะแล้วได้ การ์ดคยูซ้ำก็เลยไปแลกมานะ <laughs> ได้การ์ดมีแบบไม่ซ้ำ <laughs> น่ารักจัง เฮ้ย น่ารัก ไปหาแลกมานะ อยากได้แบบสโค้ดจะได้แอคไม่ซ้ำกันนี้ โอ้ ดีอ่ะ ชอบ detail การ์ดแบบ น่ารักมาก โอเค ผ่านไป ต่อไปอันนี้อะไรไม่รู้ โอ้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  โอ้โห โน้ตใหญ่มาก เดี๋ยวยังไงอันไหนเป็นร้านเดี๋ยวเขาจะ แปะร้านไว้ให้ นี่มีแถบ sticker ด้วยน่ารักมาก โอเค อ๋อ เป็นพี่คุณ mumo นั่นเอง ก็คือวันนั้นไปไถทวิตนี่แหละ ไถแท็ก แล้วก็ไปเจอพอดี คือ แพ้พี่คุณแบบว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ <laughs> แล้วเป็นแบบยังไม่แกะนะ แล้วก็กะว่าไม่แกะแหละ แบบเก็บไว้อยู่ในซองนี้ น่ารักมาก พี่คุณอีกใบที่ชอบที่มันเป็นรู้สึกจะคีโนะนะ อันนั้นก็แลใบนั้นก็แบบว่าไม่ถือว่าแลแต่ว่าแพง เป็นใบที่แพง ของพี่คุณ สวยมากแบบของจริงคือดีอ่ะ ดีกว่าการ์ดที่อะไรนะ ที่เป็น ลัคกี้ดอ อันนั้นคือแบบสีแบบได้เลย คือแบบ ลดความอยากได้ไปเลย โอเค ต่อไป กล่องไหนดี กล่องนี้ก็ได้ จากร้าน มองเห็นไหม พีทพิงค์ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เวลาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย หาใน V Live อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะซื้อคอนจากร้านนี้ แล้วก็ อันนี้จะซื้อมาพร้อมกับ AR นะ พร้อมกับดูคอนเสิร์ตด้วย กล่องใหญ่มาก นี่รู้สึกจะสั่งแค่ AR ป่ะทำไม <laughs> กล่องเบลเลอร์เลย เขาห่อมาอย่างดี ไม่เคยผิดหวังเลยร้านนี้ โอเค ว้าว ใส่ทั้งกล่องใส่ทั้งดามเลย สวยงาม สั่ง AR doyoung มานะ เป็นแบบนี้ Beyond Light Neo City Soda Link ราคา 15,000 วอน แต่รู้สึกว่าซื้อพร้อมคอนมันจะลด 50% ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแอป สแกน AR มันตอนนั้นที่จะสแกนน้องดีมคือมันเสีย ไม่รู้ว่าป่านนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม แต่ถ้าสแกนได้เดี๋ยวจะแปะวิดีโอให้นะ อุ้ย น่ารักมาก เดี๋ยวดูตั๋วก่อน อันนี้เป็น ticket ไม่มีอะไร ดีทง detail อุ้ยนี่เป็น phocard หล่อมาก อ่ะ อันนี้เป็นฐานใส่ ตั๋ว ปกติไม่มีอะไร ต่อไปเป็น sticker กับการ์ด นี่เป็น sticker แท่งไฟ นี่อะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะ เป็น sticker ใส NCT 127ทุกคนเห็นไหมนี่ sticker ใส แล้วก็การ์ด AR น่ารักมาก โอ้ขอบคุณ SM ที่ไม่มีรอยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ มีฟงมีฝุ่น ความมีฟงมีฝุ่นนี้ เอาออกไหมเนี่ย โอ้ ไม่รู้ว่าจะสแกนได้ไหม ถ้าสแกนได้เดี๋ยวจะแปะวิดีโอนะ น่ารักมาก น่ารักมาก ตกวัน โอเค ชื่นชมแล้ว หนึ่งผ่านไป ต่อไป อะไรดี ตรงนี้ละกันใหญ่มาก ไม่รู้ว่า อะไรแต่ใหญ่มาก โอ้โห เขาใส่กล่องมาใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวรีวิวให้นะคะ ไปหามาเป็น Good MV Good MV อยากแกะให้สวยๆได้เก็บ bubble ได้ ไม่สวยละ <laughs> คือไปหารมานั่นเองเป็นกู๊ด MV ของ 2021 นะ จะเรียกว่า MV ก็ไม่ใช่ป่ะ มันเป็นเพลง preview อันนี้ พอดีว่า ไปหากับเขาใช่ไหม แล้วไปส่องแท็ก แล้วพอดีเจอว่าเขาขายโพลารอยด์น้อง mark sticker ด้วยก็เลย ไป F มาน่ารักมาก ก็คือ favorite ก็คือเราซื้อจากอาลาดินเราก็ได้เองเลยใช่ไหม แต่ว่าตอนนั้นตอน sticker ไม่ได้ซื้อ ดวงแหละ ความส่งพง <laughs> ก็เลยได้มา น่ารักมาก เป็นไปหารเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโปสการ์ดกับ 4x6 ไปหารมา เอ๊ะ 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 พี่คุณอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอ้ย น่ารักมาก เมนของฉัน อันนี้เป็น 4x6 พี่คุณ ชอบเซต miracle มาก คือทุกคนเมม ทุกเมมคือแบบดีงาม สวย มันจะมีไฟใต้ตา แล้วก็เจ้าโน่ เจ้าโน่ โอเค ต่อไปเป็นโปสการ์ด โอ้ น่ารักมาก หล่อมากลูก คุณ ยิ้มหวาน นี่ น่ารักจังเลย ถูกใจใช่เลย อ้าว พี่คุณมี2ใบเหรอ อ๋อ ของน้องลี่มีอย่างละใบ หล่อมาก นี่ยังไม่ได้ไปซื้อ ยังไม่มีเวลาไปซื้อแฟ้มใส่โปสการ์ดพี่คุณเลย คือเต็มแล้ว เดี๋ยวถ้าซื้อมาเดี๋ยวจะใส่ให้ดู เต็มเก่งมาก SM ชอบขายโปสการ์ด แล้วเราก็ชอบเก็บโปสการ์ด มากล่องสุดท้าย เป็นซองสุ่ม sticker ใช่ ซองสุ่ม sticker MV เหมือนกัน เป็นเซตเดียวกับเจ้าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น sticker เซต แล้วมีการ์ดอยู่ในนั้น รู้สึก ถ้าจำไม่ผิดจะมีการ์ดในนั้น2ใบ แล้วก็มีพวก sticker อะไรเงี้ย แล้วก็สุ่ม ซองสุ่ม จำไม่ได้ละ พี่ไปนานแล้วว่าซื้อซองสุ่มไปกี่ซอง ต้นหอมไปเถอะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเมนจะรักเราไหม เมนจะรักไหม ซึ่งจากสถิติแล้วนั้นไม่ เคยแกะพี่คุณได้เองนี่ตอน บั้ม อะไรนะ คิกแบ็กปะไม่คิกแบ็กก็ได้เสี่ยวจิน จำไม่ได้แล้วอะเหมือนเคยเปิดได้แค่ครั้งเดียว นอกนั้นก็คือพี่คุณไม่รักเลย wayv ไม่รักเลย อ๋อรู้แล้วก็เลยสั่งแกะพี่คุณมา นี่ได้ลำดับที่72คิดว่า ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็คงจะได้พี่คุณเดี๋ยวเรามาเปิดเลย รู้สึกจะสั่งแกะไปแค่2ป่ะ จำไม่ได้เดี๋ยวนะ โหนี่เราสั่งมา5ชุดเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ1 2 3 1 2 3 4 5ใช่ นี่เขาแกะมาให้เราหรือเปล่าเนี่ย อันนี้แกะอันนี้แกะ กู้ลง อ๋อรู้แล้ว ก็คือ สั่งแกะไป3ไม่แกะ3ใช่3ซองนี้คือเป็นซองที่แกะเลือกก็คือเลือกลำดับก็คือเลือกพี่คุณเลือก jeno jaemin อ่ะดูสิจะมาไหม อ่ะส่วน3ซองนี้คือสุ่มที่แท้จริงนะ อ่ะมาดูพี่คุณกันว่าจะมาหาหรือเปล่า อ่ะลืมให้ดูราคาเซตละ 6,000 วอน 6,000 วอนนี่ก็ประมาณ ไม่ถึง200นะทุกคน แต่ว่าค่าส่งค่าอะไรมาด้วยตอนนี้ปัจจุบันก็คือขายกันเซตละ 300-400 กันไปเลยถ้าเป็น เมมที่แบบ mass นะ นี่เป็น sticker ให้ sticker มา2ใบเองเหรอ นี่เป็นซอง miracle อ๋อ sticker อยู่ข้างใน นี่ ปะ ไม่ใช่ sticker ด้วยอ๋อมีการ์ด2ใบ พี่คุณ มาเถอะขี้เกียจไปหาแลกแล้ว1 2 3ว้าวเย้ ไม่ต้องไปหาแลกนะได้พี่คุณครบเลยรูปนี้เหมือน G-Well เลย ให้ดูทีละใบ ข้างหลังเป็นแบบนี้ นี่ข้างหน้า พี่คุณหล่อมาก ยังดีนะเมนรัก แล้วก็ลำดับดีด้วยเรากดไว้เองลำดับที่72เย้ ไม่ต้องไปหาแลกแล้วดีใจ มาเรามาลุ้น jeno jaemin กันต่อว่าน้องจะรักไหม รู้สึกลำดับ2จะเลือกพี่ mark นะไม่พี่ mark ก็ jisung ราคาเท่ากัน 6,000 วอน sticker มี2ใบเหมือนกัน ให้ดู sticker dreaming คราวนี้ทำ sticker ไม่น่ารักเหมือนชุดก่อนๆเลยนะ ชุดก่อนๆดีกว่า อันนี้เป็นซอง photo pack มา เพียง อ่ะใบนี้ก่อนหนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้พี่ mark ได้ลำดับ2ก็คือไม่ได้ jeno jaemin แน่นอน2ซองนี้ นี่ไงได้พี่ mark 2เลย รูปนี้ก็เหมือนจีเวล พี่ mark รักอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวข้างหลังเป็นแบบนี้นี่ข้างหน้า อ่ะ ภาวนานะขอให้ไม่ซ้ำนะ แกะน้องดีมเนี่ยอยากเก็บให้ครบ คือตั้งปณิธานมาแล้วว่าซองสุ่มเนี่ยคือจะซื้อตามจำนวนเมน แล้วก็สุ่มได้ก็ดี สุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่อยากแบบเหนื่อยแล้วเหนื่อย เพราะว่า SM ชอบขายสุ่มมากแล้วแบบพอเป็นซองสุ่มปุ๊บราคาก็จะดีดแรงมาก คือแบบ หาทำอ่ะ ไม่หาทำดีกว่า คือแบบใครมาก็โอเคหมดน้องดีม น่ะซ้ำ เพราะว่าเลือกไปลำดับ2มาต่อไปอันเนี้ยซองสุ่มที่แท้ก็คือยังไม่ได้แกะอะไรเลย3ซอง อันนะ อันนะใครจะมานะ อุ้ยร่วง ไม่เอาพี่ mark ซ้ำเลยได้ไหมพี่ mark อย่ารักเราเกินไปเราขี้เกียจไปหาแลกเยอะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย jisung ได้ไหม หนึ่งสองสาม เนี่ย jaemin รักเราอีกแล้ว jaemin รักอีกแล้วซองสุ่มคราวที่แล้วที่เป็นบอลลูนก็ jaemin ก็มา jaemin จะมาหาตลอดเลย แม่รักหนูค่ะ หนึ่งสองสาม นั่น jisung มาแล้วรูปเหมือนจีเวลเลย3คนนี้คือ ในดีมอ่ะคือที่สุดที่จะมาหาบ่อยมากๆ โอเคแต่ช่วงนี้แฮชานไม่มานะมีมาจีเวล แต่คนที่ ไม่มาเลยแบบยากมากๆคือน้องเลอ แต่ว่าคลิปก่อนเปิดได้นะน้องเลอน้องเลอรัก มา1ใบ ขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำสาธุอยากเก็บครบๆทุกคน สาธุบุญสาธุบุญ อยากเก็บครบๆทุกคนนะ โอ้โหการ์ดติดกัน หนึ่งสองสาม นั่น jisung ครบแล้ว jisung รักอีกแล้วครบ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  จะมีอีกใบก็จะดีนะ พี่โนไม่มาไม่เรียกแล้วเหนื่อยหนึ่งสองสามนั่น เนี่ยต้องให้ตัดพอนะถึงจะมาเนี่ย เอาละขาด เดี๋ยวนะตอนนี้ jisung ครบแล้วพี่มาครบแล้วเหลือ jeno jaemin ดูซิว่าจะได้ออไหม แต่ที่สุดกว่าน้องเลอเลยที่ไม่เคยหาเลยคืออินจุนไม่เคยเปิดได้เลย น้องอินจุนไม่เคยมา อันนี้จะมาไหมเดี๋ยวดู มาดูกัน 1 2 3ครบอ๋อ เปิดเองดีกว่าแม่ไม่ต้องให้ร้านเปิด เพราะให้ร้านเปิด คราวที่แล้ว Hello Future ก็ไม่ได้เปิดเองถึงจะได้ 1 jaemin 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 ไหมไม่อยากเรียกเรียกเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวน้องตกใจ 1 2 3 <laughs> น้ำตาจะไหล ได้ครบได้เมนครบแบบครบครบแบบครบเลยอะ jeno jaemin ก็คือเป็นเมนที่เก็บก็คือครบ jisung พี่ mark ที่เป็นเมนรองก็คือครบ นะเดี๋ยวอันนี้จะไปแลก เดี๋ยวดูก่อนไม่รู้ว่า ก็แลกแหละว่าไม่ซ้ำพวกเนี้ยดูซิว่าใครจะทักมาก่อนนะอะนะจ๊ะ เฮ้ย ดูดิทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรเลยไม่มีอะไรจะพูดเลยอะเพราะว่าสั่งแกะไม่ได้แต่ว่าเปิดเองได้หรือรอบหน้า เราไม่สั่งแกะไหมเราแกะเองเพียวๆไหม <laughs> นี่มีซองสุ่มของ ของอะไรนะหลังจากอันเนี้ย2021ป่ะโหอันนั้นอะสุ่ม23ใบดูซิว่าใครจะมาแต่จำไม่ได้ว่าสั่งแกะไปหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าสั่งไปตามจำนวนเมนเนี่ยแหละไม่แน่ใจว่า5หรือ6เซตเดี๋ยวยังไงมาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ โอเคเรามีของจะมาอวดโอ้ยคลิป20นาทีแล้ว ก็คือ นี่ เดี๋ยวกวาดก่อน <laughs> กวาดการ์ดลงก่อนก็คือครบแล้วทุกคน อัลบั้ม G-Well ครบเมมแล้ว นี่ เดี๋ยวยังไงจะอินเสิร์ตให้ดูตอนท้ายนะ พอมาอยู่รวมกันคือมันดีมากทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะ เอาเข้าแฟ้มด้วยการ์ดสีดำก็คือได้แลกมาครบแล้ว คลิปยาวนิดนึงนะทุกคน นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเล่าที่มา มองเห็นไหมทุกคนโอ้มันมืดมากแสงมันสะท้อน เดี๋ยวยังไงจะถ่ายอินเสิร์ตให้ทุกคนดูก่อนแล้วกัน ก่อนปิดคลิป อันนี้น้อง jisung เป็นคนที่มาคนสุดท้ายและไปซื้อมาเป็นเมมเดียวที่ไปซื้อมา <laughs> ไปซื้อบ้ามเปล่าพร้อมกับการ์ดดำมานะทุกคนน้อง jisung ส่วนน้องเลอเอาปก doyoung ไปแลกมา ปก doyoung อันไหนมีคลิปแกะเดี๋ยวเราจะแปะข้างๆให้ดูนะตอนแกะ อันนี้ซื้ออันนี้เอา doyoung ไปแลกส่วนอินจุนก็คือมาจากกล่องที่สุ่ม3บั้มที่แกะได้อินจุนจองอูแล้วก็พี่แทยงนะ ส่วนแฮชานี้เอาปกจองอูไปแลกมา โอเค ครบแล้วทั้ง4ใบรวมเป็น9นะทุกคน มาใส่ ครบแล้วมันสวยมาก เข้าใจเลยที่ก่อนหน้านี้ที่คนเขาเก็บกัน21ใบอะที่ การ์ด yearbook อะ แต่แบบมันแพงไงทุกคนเก็บทุกคนไม่ไหวจริงๆเราก็เลยเก็บเฉพาะเมน โอ้ สวยงามเห็นไหม เย้ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูจนจบ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้เลย พูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวเรา insert G-Well ทั้ง 9 ใบให้ดู ไปเลยจ้า อยู่ด้วยกัน 9 ใบนี่มันสวยจริงๆ น่ารักมาก สวยงาม สวยงามจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย